ตารางคะแนน สาวไทย วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า หลังผ่านนัดแรก การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศไทยรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ถึง เจ็ด กันยายน สองพันยี่สิบห้า เปิดฉากอย่างเป็นทางการ โดยทัพนักตบลูกยางสาวไทย เจ้าภาพที่เป็นทีมวางในกลุ่ม เอ ถูกจับสลากให้อยู่ร่วมกับทีมแกร่งอย่างเนเธอร์แลนด์ สวีเดน และอียิปต์สามชาติยักษ์ใหญ่วงการลูกยาง ซึ่งหลังจบการแข่งขันเกมแรก ทีมสาวไทยที่เก็บชัยเหนืออียิปต์ สามถึงหนึ่ง เซตนำเป็นจ่าฝูงของกลุ่มด้วยการมี สาม คะแนนขณะที่เนเธอร์แลนด์ที่ชนะสวีเดน สามถึงสอง เซตมี สอง คะแนนรั้งอันดับ สอง ตารางคะแนนวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า กลุ่ม เอ อันดับ หนึ่ง ไทยชนะ หนึ่ง แพ้ ศูนย์ นัด สาม คะแนน อันดับ สอง เนเธอร์แลนด์ชนะ หนึ่ง แพ้ ศูนย์ นัด สอง คะแนน อันดับ สาม สวีเดนชนะ ศูนย์ แพ้ หนึ่ง นัด หนึ่ง คะแนน อันดับ สี่ อียิปต์ชนะ ศูนย์ แพ้ หนึ่ง นัด ศูนย์ คะแนนสำหรับวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า จะคัดเอาอันดับ หนึ่งถึงสอง ของแต่ละกลุ่มได้สิทธิ์ผ่านเข้าไปเล่นในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายขณะที่อันดับ สามถึงสี่ จะตกรอบ โปรแกรมถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ที่ไทยเป็นเจ้าภาพ